สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ เอเชียทีค ห้าถึงแปดพฤศจิกามีงาน มีงานเกี่ยวกับ ลอยกระทงอะ ลำน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละนะ เราก็มาดูนิดนึงก็มีออก วงออกบรูท อาหารราคา ราคานักท่องเที่ยวนะ <laughs> มันก็จะกินยากหน่อย ก็จะเดินเดินดูก่อน ปกติมากินที่นี่มากินแต่ เค เอฟ ซี อันนี้พี่เขาปีนมาหลาย มาหลายปีแล้ว คนเยอะเนี่ยห้าโมงเอง นี่ชิงช้า มีตรงโซนตรงนู้นด้วยนะ มีโซนงานตรงนู้นด้วย ไม่รู้เข้าตรงไหน แต่เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อน นี่จะเป็นริมโซนริม แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ปีนี้มาหลายรอบเลยที่นี่ มา เขาดาวมาอะไรหลายรอบเลย คนเยอะนะเนี่ยไปเล่นไป สาวๆเยอะนะ วันนี้ก็จะถ่ายสาวๆเก็บไว้ให้ดูกัน อันนี้เป็นริมน้ำ น้ำก็ยังค่อนข้างสูงนะ นะแล้วถ่ายกลางวันโหลดให้ดูกันก่อน เดี๋ยวกลางคืนอาจจะอาจจะมีเก็บอะไรเพิ่มเติม นะครับไปที่เรือ นะครับ สักวันจะเข้าไปรีวิวนะ สักวันจะเข้าไปรีวิว นะครับ ร้านวันนี้เปิดเยอะนะ เนี่ยน้ำค่อนข้างสูงเห็นปะ น้ำค่อนข้างสูง มี เค เอฟ ซี ที่นี่มันจะมี เค เอฟ ซี อะที่แบบราคาปกติ <laughs> นี่ลูกเด็กเล็กแรงมาเพียบเลยดิ เขาดาวอาจจะ อาจจะไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ อาจจะอยู่แถวนี้ เรืออะไรมาเฮ้ เข้ามาป่ะ เห็นเรือป่ะ เนี่ยคนเยอะเลยวันนี้ห้าโมงเอง นะครับ หกโมงทุ่มหนึ่งที่จอดรถน่าจะเต็มแล้วนะ ไปไหนวะเรือ สิริมหา นพ สวยงาม ต่อต่อต่อ คนเยอะเห็นไหมล่ะ คนเยอะ เราจะได้กินอะไร คนก็ถือกล้องมาเยอะๆเนี่ย มีเรือไปไปนั้นเขามีกิจกรรมไปดูเรือด้วยนะ ไปดูเอ้ยไปดูเรือไม่ใช่ไปดู วัด เป็นไงสวยไหมถ่ายเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปทำติ๊กตัดไปตัดทำติ๊กอ้าวมี พระจอมมาด้วย เออนี่ไงร้านบลาบลาบาหลี นะครับของ ของ ค่ายรถเราค่ายหนึ่ง สาวๆมาถ่ายรูปเยอะเนี่ย อู้ยน้ำน้ำ ร้านสวยปะ เดินหาอะไรกินกันนะหิวมาก ตัดคลิปไหม เดี๋ยวถ่ายเก็บไปก่อน เดี๋ยวไปโหลดให้ดูกัน ปีใหม่ก็คงมาอีกนะ ถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ จะมาที่นี่อีกเหมือนเดิม อ้าวตัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะยาวไป